คาเฟ่จังหวัดอยุธยาร้านนี้อยู่กลางทุ่งนาข้าวเลยค่ะ ที่นี่ชื่อรักษ์นาคาเฟ่อยุธยา คาเฟ่วิวท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจีกว้างขวาง ตกแต่งสไตล์คันทรี่มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากค่ะ ภายในร้านรักษ์นาคาเฟ่อยุธยาเขาจะแบ่งเป็น 3 โซนนะคะ 1. โซนร้านอาหารแบบมีเจ้าหน้าที่คอยบริการเสร็จสรรพ 2. โซนร้านอาหารแบบบริการด้วยตัวเอง และ 3. โซนคาเฟ่เครื่องดื่มเบเกอรี่ค่ะ วันนี้เราเลือกสั่งอาหารแบบบริการด้วยตัวเองนะคะ ทางร้านจัดโซนแบ่งสัดส่วนได้ชัดเจน เป็นระเบียบดีมากค่ะ อาหารรสชาติดีเลย ร้านจะเป็นแบบ open air นะคะ ไม่ว่าคุณจะนั่งตรงไหน คุณก็จะเห็นวิวทุ่งนาข้าวสีเขียวสุดตา และลมเย็นสบาย อากาศถ่ายเทมากๆเลยค่ะ ทานของคาวเสร็จก็ต้องมาต่อด้วยของหวานนะคะ เครื่องดื่มและเบเกอรี่ที่ร้านรักษ์นาคาเฟ่อยุธยา มีให้เลือกทานหลายแบบเลยนะคะ จากที่เราสังเกตจะเน้นเป็นผลไม้ไทยเป็นหลัก ซึ่งถูกใจนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ ภายในร้านนอกจากเราจะได้ถ่ายภาพมุมสวยๆแล้ว ที่นี่ยังมีกิจกรรมให้ทำด้วยนะคะ นั่นก็คือนั่งรถไฟจิ๋วชมวิวทุ่งนาค่ะ ค่าบริการคนละ 50 บาทต่อรอบ ถ้าช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน บรรยากาศดีและวิวสวยมากๆค่ะ เช่นเคยค่ะ เรามาเที่ยววันธรรมดา คนจะไม่เยอะมาก ซึ่งพนักงานที่ร้านบอกว่า ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือช่วงเทศกาลต่างๆ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเยอะมากๆค่ะ ถ้าใครอยากได้ภาพสวยไร้คนเป็นฉากหลัง แนะนำเที่ยววันธรรมดากันนะคะ